สวยจ้า เอาปากเร็วเอาปาก โอ้ย อุ้ยลงไปเลยเลย สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามาโอ้โห เมื่อกี้จันเจ้าไปเดินออกกำลังกายมากับแม่แป้งแล้วนะครับ แม่ดามก็ได้กินอยู่แหม พอเลื่อนไหนกินอยู่อันนี้พี่ปื้มถ่ายคลิปก่อนนะครับ จันเจ้าไปเดินเล่นมาเราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักให้จันเจ้าหน่อยนะครับแม่แม่ FC ครับ จ้าสวยเร็ว จ้าสวย สวยจ้า ดูนะครับโอ้โหสีสวยมากทุเรียนก็จากแม่แม่ FC ที่เอาไปฝากน้องๆอยู่นนทบุรีนะครับไม่ต้องห่วงว่าน้องๆจะเอากลับมาแล้วน้องจะไม่ได้กินนะครับได้กินแน่นอนนะแม่แม่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวปรับเป็น 0.5 คือ <laughs> เอา ดีๆดีๆจ้าสวยๆก่อนเร็ว ฮ่าฮ่า พี่ปื้มให้ดิเอา ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว เร็วเอาไม่ให้กินแล้วทางนี้พูดไม่ฟังกันแล้ว เฮ้ยถุง พูดไม่ฟังกันแล้ว ตาสวย สวยลุงหอดได้ลุง หอดหอด เฮ้ย มานี่เร็ว โอ้ยเอา จ้าสวย สวยสวยเอาสูงสูง สูง เอา จะได้กินละแม่ยามคนป่อนแม่ ไอ้ฝ่าวอหย่าง ยามคนป่อนแม่ พี่ปื้มที่มึง อร่อย <laughs> จ้าสวย สวย สูงสูงสูงอาปาก อาปากเร็วอาปาก โอ้ย อุ้ยลงไปเลยเลย <laughs> เป็นไงเจ้า เป็นไง เฮ้ยสงสัยเฮ้ย ทุเรียนทำไมมันเค็มๆอันนี้ทุเรียนปู่พจน์นะปู่พจน์ เอาน้ำแข็งใส่เอาเกลือใส่น้ำแข็งไม่ให้น้ำแข็งละลายช้านะครับแต่ทีนี้มันไปโดนทุเรียนด้วยก็จะเค็มๆนิดนึงนะเจ้า วัน ปู่นะทำมาให้เนี่ยทุเรียนอบเกลือ <laughs> เดี๋ยวพี่ปื้มบีก่อนนะบีเข้าใจคำว่าบีไหม มา ดูเราชิมก่อนนิดนึง อ่ะสูงจ้าสวยก่อนเร็ว ได้หัดไปด้วย จะได้ฝึกน้องไปด้วยนะครับปากสูง สูง โอ้ มันกินมือพี่ปื้มด้วยไม่ได้นะเจ้า เดี๋ยวผอมนะครับไปเดินเล่นมาเมื่อกี้นะครับ ไปเดินเล่นมาเมื่อกี้เดี๋ยวผอมตอนนี้ผมก็แอบ ให้น้องกินตอนพี่ดาวไปเดินเล่นนะครับแม่ วันนั้นให้พี่ดาวตา วันนั้นให้น้องกินเนี่ยพี่ดาวต้องจะจ้องตาไม่กระพริบเลยนะครับแม่ๆครับ ก็เลยแอบตอนพี่ดาวไปเดินเล่นนะครับตอนนี้มีแต่แม่แป้งนะครับส่วนเพื่อนได้ยาหอดอยู่ลุงเธอปีจังน้อยได้พี่นี่จนเจ้าสุด เถิบมาระวางเสาได้อยู่ลุง เถิบซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ดึงซ้ำนี่ตอนนี้แหละตอนแป้งยืนอยู่ตอนนี้เอาซ้ำนี่ นี่ตอนนี้ลุงก็ กำลังขยับนะครับแม่แป้งเข้าอีกเพราะว่าแม่แป้งถึงหญ้านะครับเนี่ยยื้อโดนถึงหญ้านะครับ เราก็ต้องขยับเข้าอีกนะครับแม่ เอามาดูโอ้กินทุเรียนแล้วก็กินนมครับ โอ้ยมันจะไม่แข็งแรงได้ไงนะจะไม่อ้วนได้ไงนะครับแม่ดูนะครับ กินทุเรียนเสร็จก็กินนมโอ้ยเขินเหรอเขินกล้องเหรอ โอ้ โหดูนะครับแม่หาดูได้ยากนะครับโอ้โหสร้อยคอใหม่ที่สวยมากเลย เออ <laughs> แป้งหางติดถึงพี่ปื้ม โอ้โห เด็กอ้วนนะครับแม่ โอ้โห โอ้โหฟินดูตาฟินมากนะครับ ฟินมากเลยจ้า แช่บะ มากินทุเรียนต่อเร็ว เหลืออีกหลายเลยมา ให้น้องกินวัน ละภูประมาณนี้นะครับแม่ๆก็ให้น้องกินยังไม่หมดยังเหลืออีกอยู่นะครับแม่ๆครับก็ให้พ่อเรือนเอาไว้ป้อนพี่ดาวด้วยนะครับ ชิ้นใหญ่อะ จ้ามา ปื้มชิมแล้วไม่มียาเสพไม่มีสารพิษ จ้าสวย ว้ายสูง ชิ้นใหญ่มากสูง อาปาก โอ้โห เอ้ยลิ้นเพื่อนเดาะดักเด็กๆยามพี่ปื้มมาให้กินเนาะ เป็นไงเจ้า ข้ามตาเหลียกเด้มัน ข้ามตาเหลียกเด้มัน โอ้โหสวยมากนะครับแม่ๆทุเรียน เขาเรียกอะไรอ่ะ เม็ดเล็กมากนะครับ กินได้ทุกส่วนแหละนะครับน้องๆเอ้า สูง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหปากน้องกว้างมากนะแม่ๆเนี่ยถึงนี่เลยข้างในเลยนะครับ ไหนดูสิไหนขึ้นยังแม่ๆ FC บางคนถามเนี่ยไหน ยังไม่มีนะครับแม่ๆยังไม่มี <laughs> จกรูแล้ว เอาจะเอาคำเดียวเลยไหมคำใหญ่เลยไหม เอาคำเดียวเลยเนาะโอเค พี่เพิ่มกินตรงเม็ดมันให้หนูกินตรงเนื้อ มาตามมา เอามา นะ จานสวยๆจานสวยๆ จานสวยๆอีกแล้วสวยอีกทีนึงเร็ว สวย <laughs> สูง มีรอยพี่ปื้มชิมด้วยสูง เนี่ยสูงสูงแล้วสูงขึ้น จับเอ้ยกัด เจ้ามือปื้มพี่ปื้มนะไม่ใช่ทุเรียนเจ้า กลัวผอมนะครับแม่แม่ FC ไปออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นเวลาแม่แม่ FC ดูครับเป็นต้อนรับแม่แม่ FC นะครับหนูน้องคันแล้วน้องเอาหัวถูเหล็กเผื่อแม่แม่ FC เห็นแล้วถามว่ารอยอะไรนะครับเอาตามลง นี่นะครับ โอ้ยเดี๋ยวพี่ปื้มก็จะเอายาแดงมาทาให้นะครับพี่ดาวเนี่ยโดนแม่ทายาแดงให้นะแต่ว่าเจ้า ทำเองนะครับแม่แม่โอ้ย ดื้อนะครับดู ยังไม่หายนะครับไปต้อนรับทุกวันก็ถูทุกวันพ่อเลินห้ามก็ไม่ฟังนะ มีชมในคลิปได้นะครับน่าจะมีนะครับที่น้องถูเหล็กนะครับ <laughs> ดื้อมากเดี๋ยวยาโอ้ยไม่ใช่ยาแดงนี่ต้องเอาขี้ผึ้งแล้วนะครับถ้าแผลไม่ใช่แผลสดเอาขี้ผึ้งนะครับแม่แม่เดี๋ยวขี้ผึ้งทาให้น้องครับ นะครับแม่แม่ FC ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่สวัสดีครับ